ไปตา
ศาสตรา
โบกมือย่อยย่อออยเอบอกน้อยจะไปชายแดน จำห่างดังไกลแฟนอย่ามองสองปีกลับมา
ตัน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  มีนายแป๊ะไม่ยอมไปไหนเลยเนี่ยวนเวียนอยู่เนี่ย
ได้ครับ เรือที่ต้องดูแลอยู่ตรงนี้
หลังนี้ด้วยป่ะ
นี่เป็นคนมีรสนิยมครับ ตาถึงตาถึง ปฏิเสธไม่ได้จริงครับ
เข้าไม่ได้มั้ง
ในนี้อยู่ใน ชุมชน นาแก้วนะครับนี่นะน้องยูโรยังอยู่นะ นะครับ นะครับยูโร
สองหลังเหรอครับ
นี่นะ
หลังเดียวหลังเดียวหลังเดียว
ยูโร ยศวัฒน์นะ
หลังเดียวเต้
ครับผม
ยังอยู่นะยังอยู่ แล้วก็
ไปกันเลย
นะครับ
เลี้ยวขวาข้างหน้าค่ะ
เลี้ยวขวาข้างหน้า นี่นะ
นี่เงินน้อยเหรอเนี่ยแพ้
คุณเข้มหัสวี ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามช่องนะติดตามช่องสำรอง ช่องนี้กันด้วยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมผมฝากแชร์ด้วยนะ เออมันทำไมไม่มีใครแชร์ผมเลยแชร์ให้หน่อย นะแชร์ให้หน่อยดูกันตั้งเท่าไหร่เนี่ย สามพันสามนะ ดูกันตั้งสามพันสามแชร์ให้ผมหน่อยขอคนละหนึ่งแชร์ นะคนละหนึ่งแชร์ก็สามพันกว่าแชร์แล้ว นะครับแล้วก็ฝากติดตาม